สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินเล่นที่สวนลมอาจจะพัดแรงหน่อยนะคะ ดูค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ดูค่ะ Hey, hälsa på oss. <laughs> มาเจอเห็ดที่สวนนะทุกคน เห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน ดู สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะแน่นไหม ดูนะคะ มาเดินเล่นก็จะแบบ โอ้ย โอ้ยทุกคน แบบ ขาใหญ่เนื้อแน่นมากเนี่ย พอโดนเขาก็จะเปลี่ยนสีอย่างเงี้ย โอเค ไม่ได้เอามีดมาค่ะ เพราะว่าไปเดินเล่นได้แล้วหนึ่งดอก มีอีกนะคะ นี่เจออีกเจออีก เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ดูขาเขาแบบอวบมากเลย นี่ นี่เห็นไหมทุกคนนี่ เราก็จัดการ อุ้ย ลมแรงนิดนึงนะคะ ดู คือเนื้อแน่นมาก ดอกตะมุตะมิมากค่ะ ที่รักใส่ไป เอาถุงมาด้วยนะคะ เผื่อได้ เดี๋ยวดูซิมีอีกไหม ดูค่ะทุกคน คือเราจะไม่ดูกันแต่เห็ดนะคะ คือแบบ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะ มันจะสวยไปทุกที่เลยค่ะ โอเค ไปค่ะ ไปดูค่ะ มีเห็ดอีกไหมข้างหน้า คุณสาเรียกค่ะ ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ คุณสาเรียกมาดูเห็ดตรงนี้ โอ้เจออีกแล้วทุกคน โอ้ดูค่ะทุกคน เห็ดผึ้งเลือดค่ะ เห็ดผึ้งเลือดขาใหญ่ค่ะ เห็นนะ โอ้โห ทุกคนดูนะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆก่อนนี่ ขาคือใหญ่อะ โอ้โห ดูค่ะทุกคน คือแบบเนื้อแน่นมาก บอกเลยอันเนี้ยแกงอร่อยมากค่ะ เนื้อแน่นมาก แล้วบอกเลยว่าเห็ดผึ้งเลือดพันธุ์เนี้ย ขาใหญ่เนี่ย เนื้อแน่นเขาจะแบบว่ากรอบค่ะ อร่อยกว่าเห็ดผึ้ง หวานอีกนะ คือส่วนตัวชอบเห็ดนี้มากกว่านะคะ มันไม่เป็นเมือกด้วยค่ะอันนี้ค่ะ เอาได้อีกแล้วค่ะนี่ ใส่ถุง เดี๋ยวค่อยไปตัดขา ฟีเมียล่ะอะไรเก่งมากคุณสาป่ะดูดิมีอีกไหม ดูดิ แล้วก็จะเดินดูนะคะส่องว่าจะมีอีกไหม ไปค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยนี่ เจออีกดอกแล้ว แต่อันเนี้ย จะเป็น เห็ดผึ้งขาเล็ก พันเนี้ย เราไม่เอาเนาะเราจะเก็บไว้นี้แหละ อันนู้นเขาไปหัดขี่มอเตอร์ไซค์ ไปลูกชาย <laughs> เป็นเด็กพิเศษค่ะ <laughs> ดูค่ะเขามาขี่มอเตอร์ไซค์เขาเรียกอะไรทำใบขับขี่ ไปค่ะหาเห็ด ที่สวนสาธารณะเดินเล่นกัน วันนี้ก็ได้เห็ด 3-4 ดอกดอกใหญ่ๆแน่นๆนี้ก็ได้พอแกงนะคะ ไปค่ะไปเดินเล่นกัน สวยมาก อันนั้นเห็ดอะไร ลูกชายแฮ่ซิมอนค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย ดู เห็ดอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยทุกคน มันแปลกๆมากเลย อุ้ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปค่ะ เราไม่รู้เราก็อย่าไปทานมันเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ สวยทุกที่ค่ะ ลมแรง เห็ดไข่มุกค่ะ ทุกคน ใช่ไหม ใช่ อันนี้เห็ดไข่มุกคือ ที่เขาบอกทานได้ ขาจะเป็นสีชมพูค่ะ เห็นไหม ถ้าคู่เหมือนที่ทานไม่ได้จะเป็นสีขาว มีปอกขาแบบขาวทั้งอันน่ะ อันนี้คือสีชมพูหมดเลยนี่ค่ะ แต่นี่แก่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บนะคะ ไปค่ะ ทุกคนดู นี่ค่ะ สวยจังเลย Får jag kolla hur många vi har svamp? Kolla, öppna. ดูค่ะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ดูวิวได้ svamp ไปแกงนิดหน่อย เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ค่ะดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ